คุณปู่ครับ ไม่ว่ามันเป็นใคร ผมจะไม่มีวันยกโทษให้มันเด็ดขาด
ลืมงานไต นะลูกนะ ลืมเขาซะ
ผมเสียละคะทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิคะ ช่วยบำรุงผมเสียให้นุ่มลื่นสวย มีน้ำหนักรู้สึกได้ทันทีที่ใช้ก้าวชอบนะพี่แพน
โอเคจ้า
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
ร้อนร้อนร้อน
ได้เวลาสู้ร้อน
เสียงใครอ่ะ
เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยงจากสมุนไพร 12 ชนิด ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดสู้ด้วย เย็นเย็น
ทำไมใครๆ ถึงชอบใช้ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่สูตรเอเวอร์เฟรชใช้แล้วเย็นจริงปะ
เย็นจริงครับ
เย็นสดชื่น รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเย็นสดชื่น ยาวนาน 60 นาที ถึงออฟฟิศยังเย็นอยู่เลย
ผู้ใช้จริงยืนยัน ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่สูตรเอเวอร์เฟรชรู้สึกเย็นสดชื่นยาวนาน 60 นาที ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่สูตรเอเวอร์เฟรช
ช็อปเลยที่ Shopee ช็อปเลยที่ Shopee
Shopee มีเก็บเงินปลายทาง
ช็อปเลยที่ Shopee ช็อปเลยที่ Shopee
Shopee มีบริการเก็บเงินปลายทางลูกค้าใหม่รับโค้ดส่งฟรี 31 ธันวาคมนี้ช็อปเลยที่ Shopee
เข้ามาเข้ามาแล้วหยิบฮาริโบโกแบร์ที่ชอบ
ฮาริโบโกแบร์สีแดง
หมายถึงความรัก มีคนรักคุณแม่มากเลย
อร่อยเขียวนุ่ม ลองเลย Haribo Happy Grapes
รีบขึ้นเวทีเร็ว
ผิวใสมาก รู้เลยใช้อะไร Pond's 3D Glow Serum เหนือกว่าวิตามินซี 15 เท่า ดูกระจ่างใส ดูเรียบเนียน ดูอิ่มน้ำ เผยผิวเกาหลี 3D ใหม่พอนเซรั่ม
รู้ไหมไมโลแก้วนี้มีอะไร
มีมอลต์นมและโกโก้ที่ให้โปรตีน 4,000 มิลลิกรัม และแคลเซียมสูง ลุยไปทุกวัน ไมโล ประโยชน์เต็มแก้ว
โอ้ อร่อย
เรื่องที่ให้ไปสืบอะได้เรื่องแล้วนะ
เหรอคะ
ลีได้ข้อมูลแล้วนะ ว่าใครเป็นคนปล่อยคลิปเรา พวกมันรู้แล้ว ว่าแกเป็นคนถ่ายคลิป มันกำลังจะตามแกไปที่บ้าน รู้ใช่ไหมว่าต้องทำไง
เรื่องที่ผมบอกคุณตอนเมาวันนั้น ผมยังยืนยันคำเดิม
อุบัติร้ายอุบัติรักคืนนี้ 20:20 น.ทางช่อง 3 กด 33
สำหรับเขาที่ถึงวัยต้องใส่ใจสุขภาพเป็นพิเศษ ขอแนะนำ Smart Heart Gold สูตร Fit and Firm 7 Plus อีกระดับของการดูแลเป็นพิเศษ เพราะเขาพิเศษสำหรับคุณ
ไม่ว่าจะฝุ่นควัน ความร้อน ความคันจากรังแค จัดการด้วย Clear Ice Cool Menthol 3พลังสะอาดสดชื่น ช่วยขจัดรังแค พร้อมพลัง Triple Zero Check หมดความกังวลเรื่องรังแค ความคัน และช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เพื่อผมสวยมั่นใจไร้รังแค Clear
เจออุปสรรคแค่ไหน ฉันจะไม่หยุดพัก เพียงเรามั่นใจและสู้ต่อไป
ใหม่โอโมพลัสสูตรซักกลางคืน สะอาดขาวสว่างสดใส หอมนาน หอมเจิดจ้ามั่นใจ ใหม่โอโมพลัสสูตรซักกลางคืน
หยุดทำร้ายผิว ใหม่สกอตเอ็กซ์ตร้านุ่มกว่าเดิม ช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย และมีสารสกัดธรรมชาติ 7 ชนิด อ่อนโยน เรื่องแบคทีเรียไว้ใจสกอต สกอตเอ็กซ์ตร้าใหม่
เมื่อมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ เนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหาร ใช้อีโน ยาผงฟูซิตริกแอซิด โซเดียมไบคาร์บอเนต โซเดียมคาร์บอเนต ยาสามัญประจำบ้าน ช่วยลดกรดในกระเพาะอาหาร บรรเทาอาการท้องอืด อีโน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ครั้งแรก วิตามินในโลชั่น ของนีเวีย C&E มีวิตามินซี 95%ผิวดูใส ฉ่ำเด้งใน 7 วัน Juicy Juicy การันตีด้วยยอดขายกว่า 3 ล้านชิ้นนีเวีย C&E ลองเลย
ทุกๆแก้ว เราตั้งใจรังสรรค์กาแฟอย่างพิถีพิถัน ทุกๆแก้ว ยกระดับการดื่มด่ำกาแฟให้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี รักษาสิ่งที่มีค่า เพื่อให้คุณภาพคงอยู่เสมอ สู่การเริ่มต้นและสร้างสรรค์อย่างไร้จุดจบ เพราะในทุกแก้ว กาแฟของเราเปี่ยมคุณค่าและงดงามในตัวเอง Nespresso What else?
สนับสนุนโดย Breeze Excel สูตรน้ำ รถกระบะ New Ford Ranger FX4 Max
ถืออัน